ผมเอกจาก Toyota โคราช 1988 ครับ อยู่บนโชว์รูมนะครับ เห็น Fortuner 2 คันนี้ที่อยากจะพูดคุยกับทุกท่านมาก ๆ นะครับ ปัจจุบัน line up ของ Fortuner จะมีตัว S ตัว G นะครับที่เป็น Leader นะ แล้วก็ V นะครับ ผมจะพูดในหัวข้อที่เป็นตัว S ที่เปิดตัวมาใหม่ ตอนเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา ราคารถสีขาวมุก1,251,000 บาทนะครับ ตัวนี้สามารถตกแต่งเป็น GR Sport ได้ฟรีเหมือนคันอื่นๆเลย เพียงแต่ว่าคันนี้ราคาแบบเบาที่สุดเลยนะครับ น่าสนใจมากๆ มาดูคันทางซ้ายมือเอกนะครับ ตัวนี้นะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ Fortuner ตัวเริ่มต้นนะครับ 1,251,000 บาท เครื่อง 2004 นะครับ 150 ม้า ตัวนี้เปิดตัวมาใหม่ โดยที่ชุดหน้าเขาจะไม่ใช่ชุดนี้นะ ชุดนี้ผมแจ้งเลยว่าเปลี่ยนเป็นชุด GR Sport ให้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ โดยการเปลี่ยนชุดหน้าทั้งหมดนะครับ ใส่โลโก้แก้วนะครับใส่ไฟชุดหน้า Full LED เข้าไปนะครับ ตอนนี้เป็นหน้าทรงเขาเป็นหน้าตัว GR Sport เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ บางบ้านยังไม่เคยเห็นใช่ไหมว่า Fortuner ตัวล้านสองสามารถแต่งเหมือนตัว 2 ล้านได้ อันนี้ให้ดูเลยนะล้านสองนะแต่งเหมือนตัว 2 ล้านเลยครับผม คันนี้นะครับแพนขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของหลังคาดำหลังคาดำนี่ครับทำสีให้ด้วยนะครับ อันนี้ทำสีเลยนะ มี 2 แบบรับหลังคากับทำสี อันนี้ทำสีให้เรียบร้อยเลยนะครับ สังเกตหลังคาดำมา แต่ว่าจะไม่มีราวหลังคาข้างบน ถ้าราวหลังคาต้องเป็น Fortuner Leader G เป็นต้นไป แต่มีแอบกระซิบนิดนึงว่าตัว S ก็สามารถใส่ราวหลังคาได้ด้วย เผื่อบ้านไหนอยากใส่นะมีลูกค้าใส่ไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ล้อเดิมของเขาตัวใหม่ที่เปิดตัวมาจะเป็น 17 นิ้วนะครับ ลาย 6 ขั้นคู่นะอันใหญ่ใหญ่ๆ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นล้อ 20 นะครับ เป็นล้อยางโยโย่ตัวนี้เป็นตัวลายของตัว GR Supra นะครับล้อ 20 อันนี้สั่งทำมาพิเศษ แอบบอกนิดนึงว่านี่ล้อฟอร์ดมีราคาพิเศษหลังไมค์ด้วยถ้าเกิดสนใจนะครับ ด้านข้างมือจับของเขาตัวเดิมเขาจะเป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นขาวล้วนเหมือนสีเดียวกับตัวรถ อันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้างหลัง GR นี้ทราบอยู่แล้วนะครับ เรามาดูข้างในกันนะ คันนี้พิเศษเลยนะครับ ผมให้ดูตรงนี้ก่อน Fortuner Leader S ที่เราทราบนะครับเขาจะเป็นกุญแจแบบ jackknife key เสียบคาคอพวงมาลัยไว้ แล้วก็เป็นเบาะผ้า อันนี้คือเดิมๆนะพวงมาลัยเป็น UDTN ธรรมดาปกติเลยนะ ตอนนี้ที่เปลี่ยนไปเลยนะครับ ข้อแรกเลยคือพวงมาลัย ใส่พวงมาลัย LC 300 นะครับ มีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง สวิตช์ควบคุมหน้าจอ MID อันนี้ใช้งานได้หมดนะครับ อันนี้เปลี่ยนพวงมาลัยโชว์เลยว่าสามารถเปลี่ยนได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะ อันนี้เปลี่ยนพวงมาลัยเสร็จไม่พอ คันนี้เรื่องของภายในจากที่เป็นเบาะผ้านะครับ เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นหนังลายดำตัด Kevlar มีตะเข็บหล่อๆ แล้วก็หัวหมอนเป็น GR ไล่มาเลยนะครับ นี่ลาย Kevlar แผงประตูด้านข้างเราทำให้หมดนะครับ 7ที่นั่งทุกตำแหน่งพร้อมแผงประตูด้านข้าง เราทำใส่เบาะหนังเรียบร้อยนะฮะ อันนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ เห็นไหมคือในกรณีนี้ต้องการ save ค่าใช้จ่ายจากจะซื้อ GR Sport 2 ล้าน อันนี้ล้าน 2 ก็แต่งได้เผื่อบ้านไหนสนใจเพราะว่าแต่ง GR Sport ฟรีนะครับอันนี้เห็นเป็นคันแรกแล้วใช่ไหมฮะเอกพาไปดูอีก step หนึ่ง step ต่อไปที่น่าสนใจนะก็คือคันนี้เลยนะฮะคันนี้อย่างที่เห็นโอเคแหละข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นชุดที่เหมือนกับคันเมื่อกี้เลยก็คือตัว GR Sport แอบกระซิบให้ก่อนว่าตัวนี้คันนี้ก็เป็น 1,251,000 บาทสีขาวมุก แล้วก็แต่งเป็น GR Sport ให้ฟรีเหมือนกันนะฮะเปลี่ยนชุดหน้าเรียบร้อยนะครับ ใส่ไฟ Full LED เหมือนเดิมนะครับ สเต็ปโลโก้แก้วหน้าเหมือนเดิม แต่คันนี้พิเศษก็คือชุดตกแต่ง wide body ที่เราเห็นชุดสเกิร์ตด้านหน้าด้านล่างนี้ที่เป็นดูทับทับอเมริกันเท่ๆเข้ามาเนี่ยนะมีสเกิร์ตเข้ามานะครับ ชุดแต่ง wide body เราจะใช้ชื่อชุดนี้ว่า Rugged X นะฮะด้านข้างของเขานะครับจากตอนแรกที่จะไม่มีซุ้มใหญ่ขนาดนี้นะอันนี้ใส่ซุ้มเข้ามาเลยใหญ่ ๆ เลย มีโปร่งล้อเข้ามาสีดำด้าน สวยงามดูให้เป็นทับมากขึ้น ส่วนล้ออันนี้แล้วแต่การใช้งานว่าล้อจะใช้ 18 หรือ 20 ตัวนี้ใส่ 20 Oasis เข้ามานะครับยางโตโยไทนะครับแล้วแต่การปรับเปลี่ยนแล้วก็อันนี้ใส่บังโคลนทำให้ดูแบบสปอร์ตสปอร์ตแรลลี่แรลลี่เป็นทับมากขึ้นเป็นอเมริกันสายลุยมากขึ้นนะครับหลังคาอันนี้ทำสีให้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแล้วก็เบาะหนังอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนพวงมาลัยคันนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันเพียงแต่ว่าคันนี้เราใส่ชุด Rugged X เข้ามาเห็นไหมติดสติกเกอร์ให้เป็นภูเขานี่ Rugged X ชื่อของชุดนี้ Rugged X นะฮะนี่พวงมือจับสีดำนะครับ ตกแต่งตัวฝาครอบถังน้ำมันสีดำอันนี้หล่อๆเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวคันนี้จะพิเศษหน่อยจะพาชมรอบคันเพราะว่าจะไม่เหมือนคัน GR ทั่วไปนะครับนี่ด้านหลังจะมีสเกิร์ตชิ้นงานด้านหลังที่เป็นชุดชิ้นงานรอบคันของเขา แล้วก็นี่มีสติกเกอร์แจ้งด้วย Rugged X หล่อมากนะครับเหลือไปติดเพจ GR แต่ว่าคันนี้เขาตั้งใจตกแต่งให้เป็นโทนที่เป็นแบบใส่สเกิร์ตรอบคันแล้วให้มันดูทับๆแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมถ้าสนใจเรื่องของประตูท้าย เพราะรุ่นเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นประตูแบบยกเอา เราสามารถใส่ท้ายไฟฟ้าเข้าไปได้ด้วยนะครับผม อันนี้แจ้งไว้นะฮะ ตกแต่งเพิ่มเติมได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่งครับผม เห็นไหมครับว่าในส่วนของตัวรถ Fortuner นะฮะ ราคารถอะผมเข้าใจทุกท่านนะครับที่เห็น Fortuner แล้วชอบ Fortuner GR Sport แต่ด้วยราคารถเขาที่เป็น 2 ล้าน บางบ้านมองว่าเอ้ยจะดาวน์เท่าไหร่ค่างวดจะสูงไหมนะครับทำใจไม่ได้กับราคาที่มันสูงขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดว่าตัวล้านสองเพียงพอต่อการใช้งานนะครับในการใช้งานรถ Fortuner เราซื้อแค่ล้านสองก็ได้ เพราะว่าสามารถตกแต่ง GR Sport ให้ฟรีด้วยนะครับผม แต่งครบจบที่ศูนย์ฝากไว้ครับ ผมเอกจากโตโยต้าโคราชครับ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ